สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รบกวนสอบถามครับ ออกงานจากบริษัทเดิม เปลี่ยนงาน เปลี่ยนบริษัท เรายังอยู่ในมาตรา สามสิบสาม แล้วไปทำงานที่อยู่คนละจังหวัดกับที่ตั้งบริษัทใหม่ เราสามารถเลือกสถานพยาบาลตามที่เราไปทำงานคนละจังหวัดกับที่ตั้งบริษัทได้ ไหมครับ คือถ้า จังหวัดที่คุณไปนั้นมีรอยต่อกับที่ตั้งของบริษัทคุณเลือกได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าจังหวัดที่คุณไปทำงานนั้นไม่มีรอยต่อ กับ จังหวัดที่เป็นที่ตั้ง ของบริษัทเลย ก็ต้องมาดูหลักเกณฑ์ต่อไปนะครับ หลักเกณฑ์ต่อไปก็คือที่อยู่อาศัยครับ คุณ อาศัยอยู่ที่ไหน คุณมีที่อยู่ปัจจุบันในจังหวัดไหนนะครับ จังหวัดที่คุณไปทำงานกับที่อยู่อาศัยของคุณ เป็นจังหวัดเดียวกัน หรือเป็นจังหวัดที่มีรอยต่อกันหรือไม่นะครับ อย่างเช่น คุณ พักอาศัยอยู่ที่จังหวัดระยอง บริษัท ตั้งอยู่ในกรุงเทพ แต่คุณ เดินทางไปทำงานที่จันทบุรีอย่างนี้เป็นต้น คุณสามารถ เลือกสถานพยาบาลในจังหวัดจันทบุรีได้ เพราะว่ามีรอยต่อกับจังหวัดระยอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบริษัทตั้งอยู่กรุงเทพ คุณพักอาศัยอยู่ที่ระยอง แต่คุณเดินทางไปทำงานไปกลับจังหวัดนครพนม คุณจะไปเลือกที่จังหวัดนครพนมไม่ได้นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็คงไม่มีใครทำแบบนั้นนะครับ ที่ตั้งบริษัทอยู่ที่หนึ่ง พักอาศัยอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็เดินทางข้ามจังหวัดแบบไกลๆ แล้วก็ไปกลับทุกวันนะครับ มันอาจจะมีบ้างครับที่ไปกลับเป็นการจร ส่วนมากไปเขาก็จะไปเช่าโรงแรมอยู่ นะครับ ไปเช่าโรงแรมอยู่คืนสองคืนอย่างเนี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ดังนั้น ก็ดูหลักเกณฑ์แค่นี้พอครับ มีที่อยู่ปัจจุบันอยู่ในจังหวัด หรือว่าจังหวัดรอยต่อกับจังหวัดนั้นหรือไม่นะครับ หรือบางทีอาจจะ ที่ตั้งของบริษัทเนี่ยอาจจะเป็นจังหวัดรอยต่อกับ ที่ที่คุณบอกว่าไปทำงาน คุณก็สามารถเลือกได้นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ก็ขอเชิญที่พื้นที่ตั้งคำถามครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ